200ปีนี้บ่โดนบ่เป็นหยังครับรอปีหน้าครับไอ้เอารอปีหน้านะฮะสู้กันไหม200เอากล่องนี้นะพี่ เลือกเลยครับขอบคุณครับพี่ มา รายการนี้เปิดออกมาเป็นโอ้โหอ่านปากห้าเฮ้ยไม่ใช่สำลิด โอ้โหไปใหญ่แล้วสตาพี่เนื้อสัตตะโลหะหน้ากากชนวนรายการที่65เลข2505โอ้โห หมายเลขโค้ด2505รอกอนี้มีใครจะไปต่อไหมครับนะฮะหาอยากท้อข้อเมียนครับไอ้ นะฮะบ่เจอกระสู้กันไหม
บ่หาแล้ว
นะฮะบ่เจอกระสู้กันไหมไอ้
ปีหน้า
2505รายการนี้นะครับ200บาทนับ3ครับรายการนี้200ใครจะไปต่อเชิญได้เลยพี่นับ2ครับ200บาทครับ รอกอนี้ผมนับ1นะฮะรายการนี้นับ1รายการนี้ผมนับ0ครับ200รายการนี้นับขิงลิงโค้งสุดท้าย200บาทครับ200บาทนับขิงลิงโค้งสุดท้ายมีใครไปต่อมากกว่านี้อีกไหมจ๊ะพี่นะฮะถ้าไม่มีแล้ว5รายการนี้นับเท่าไหร่ นับ4นับ3นับ2นับให้1นับให้0จบการประมูลครับรายการนี้250จบเลย
ต่อเจอแค่ไปเจอไปตีพอ
เอ้200 200นะครับ
ไม่
200บาทเรียบร้อยเลยพี่200รับไปครับ200สวัสดีพี่เลิฟด้วยครับพี่เลิฟสวัสดีครับไปครับพี่ กรรมการหมดแล้วนะพี่ที่ใครที่ผมนัดไว้ผมเปิดไปตั้งแต่พรุ่งนี้เมื่อเช้าแล้วไปตั้งแต่เมื่อเช้าหมดแล้วนะพี่ขอโทษจริงๆนะพี่